สภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กัจฉันโตโสภารัตวาโชสมโมดะอิสินาสหะกัจจินุโพโตกุสลังกัจจิโภโตอนามยังกัจจิอุนเชนะยะาเปตินะบัดนี้ อัตมะภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสันดรชาดกกันที่เจ็ดคือการมหาพลอันประกอบด้วยแปดสิบประคาถาเพื่อฉลองกุศลศร,รัทธาเพิ่มพูนปัญญาบาร,รมี ขอท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายจงตั้งใจสดับรับฟังความแห่งพระธรรมเทศนาตามลำดับดังต่อไปนี้เมื่อพรามชูชกเดินไปตามทางที่พรานเจตบุตรแนะนำก็ได้พบอาสมของอัจจุตะลือษี ครั้นพบแล้วได้กล่าวทักทายปราศัยว่าพระคุณเจ้ามีความเป็นอยู่สุขสบายดีหรือไม่มีโรคาพาดเบียดเบียนหรือยังอัตภาพด้วยการสแสวงหาพลาผลสะดวกดีหรือเลือบยุงและสัตว์เลื้อยคลานมีน้อยกระมัง ในป่าอันเกลื่อนกลนไปด้วยสัตว์ร้ายไม่มีกล้ำกลายเข้ามารบกวนบ้างหรืออาจ,จุตตะลือสีกล่าวว่าดูก่อนพราหมณ์เราไม่มีโรคาพาดบีดเบียนเราเป็นสุขสบายดียังอัตภาพด้วยการหาผลไม้ก็สะดวกดีมูลมันผลไม้ก็มีมากเหลือบยงและสัตว์เลื้อยคลาน ก็น้อยสัตว์ร้ายทั้งหลายไม่มีกล้ำกลายมารบกวนเลยตั้งแต่เรามาอยู่ในอาสมนี้หลายปีเราไม่รู้สึกถึงความอาพาธอันเป็นที่ไม่รื่นรมใจเกิดขึ้นเลยดูก่อนพรามณ์ท่านมาดีแล้วเชิญท่านเข้าไปภายในเชิญล้างเท้าทั้งสองของท่านผลมะพร้าผลมหาด ผลมะสซางผลหมากเบ้ามีรสหวานคล้ายน้ำพึ่งมีอยู่เชิญท่านเลือกบริโภคแต่ผลที่ดีๆแม้น้ำฉันก็เย็นสนิทที่เรานำมาจากซอกเขาเชิญท่านดื่มกินตามสบายเถิดชูชกกล่าวว่าสิ่งใดอันพระคุณเจ้าอนุญาตแล้ว บรรณาการอ่านพระคุณเจ้ากระทำแล้วทุกอย่างสิ่งนั้นทั้งหมดข้าพระเจ้าขอรับไว้ข้าพเจ้ามาเพื่อจะเยี่ยมเยียนพระเวสสันดนรฤาษีราชโอรสของพระเจ้ากรุงสนชัยซึ่งพัดพร,รากจากชาวสีพีมาช้านานถ้าพระคุณเจ้าทราบสถานที่ประทับโปรดแจ้งให้ข้าพเจ้าทราบด้วยเถิด ดาบทกล่าวว่าพรหมามเรารู้ว่าท่านมาเพื่อเป็นศีสวัสดิ์มาเพื่อจะมาเยี่ยมเยียนพระเวสสันดรเจ้าก็หาไม่เราเข้าใจว่าท่านปรารถนาจะมาขอพระอัครมเหสีผู้เคารพนบนอ,นอกพระราชสวามีเพื่อไปเป็นภรรยาหรือมิฉนั้นท่านก็ปรารถนาจะมาขอพระชาลีราชกุมาร และพระกัญหาชินาราชกุมารีไปเป็นทาสเป็นทาสีหรือไม่ก็มาเพื่อจะนำเอาพระมารดาและพระราชกุมารพระราชกุมารีทั้งสามพระองค์ไปเสียจากปา่าดูก่อนพราหมณ์พระเวสสันดรทรงบำเพ็ญพรตอยู่ในปา่าย่อมไม่มีโภคสมบัติและพระราชทรัพย์อันประเสริฐ พระองค์ท่านอยู่อย่างเข็นใจท่านจงกลับไปเสียเถิดชูชกกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ท่านยังไม่สมควรจะโกรธเคืองเลยเพราะข้าพเจ้าไม่ได้มาเพื่อขอทานท่านอย่าโกรธเคืองข้าพเจ้าเลยก็การพบเห็นอริยชนย่อมให้สำเร็จประโยชน์การอยู่ร่วมกับอริยชนย่อมเป็นสุขทุกเมื่อ ท่านอย่าโกรธเคืองข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้าได้ยินมาว่าพระเวสสันดรแห่งสีพีราชเป็นพระราชาผู้ประเสริฐมีพระจริยาวัดงดงามมีน้ำพระทัยเมตตาเสด็จพัดพรากจากแคว้นสีพีมาช้านานข้าพเจ้ายังไม่ได้เห็นเลยจึงมาเพื่อจะเยี่ยมเยียนพระองค์ขอพระคุณเจ้า โปรดบอกสถานที่ประทับของพระองค์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดดาบดได้ยินดังนั้นแล้วหลงเชื่อคำสรรเสริญเยินยอพระแวสสันดรของพรามณ์ชูชกจึงชี้ทางกล่าวว่าดูก่อนพราหมณ์โน้นภูเขาคันธมาศอันล้นและแต่ด้วยศิลาแท่งทิพพระแวสสันดรเจ้าพร้อมด้วยพระโอรสพระธิดาและพระมเหสี ทรงเพศนักบวชอันประเสริฐประทับอยู่ในอาสมนั้นเมื่อท่านบ่ายหน้าเดินไปทางทิศอุดรท่านจะได้เห็นอาสมของฤษีแวดสันดรบริเวณอาสมมีหมู่ไม้เขียวชะอุ่มยอดสูงตระงานมีไม้ตะแบกหูกวางไม้ตะเคียนไม้รังไม้ตะเคราะห์ไม้ยางทายมีดอกกลุ่มตกอยู่เรียราด พื้นแผ่นดินเขียวชะอุ่มไปด้วยหญ้าพแพรกและที่นั่นไม่มีทุลีฟังขึ้นเลยหญ้ามีสีเขียวคล้ายขนคอนกอยูงพื้นหญ้าสัมผัสนุ่มดังสำลีหมู่ไม้ผลก็มีมะม่วงชมพู่มะขวิดมะเดือมีผลสุกอยู่ในที่ต่ำๆเก็บบริโภคได้โดยง่ายน้ำก็ใสสะอาด ไหลลังมาจากซอกเขาในป่านั้นเป็นที่อยู่ของฝูงปลาไม่ไกลจากอาสมมีสะโบกครณีดารดาษไปด้วยปฐมชาติและอุบลสะนั้นมีอุบลชาติสามชนิดคืออุบลเขียวอุบลขาวและอุบลแดงงามวิจิตเสมือนด่งสะโบกครรีที่มีอยู่ในนันทวันของพวกถวยเทพ ใกล้สะโบกกรณีนั้นมีปฐุมชาติดาดเดินสีขาวดูดผ้าโคมพัดสะนั้นชื่อว่ามุจจลินเกลื่อนกลนไปด้วยอุบลขาวจงกน,นีและผักทอดยอดมีดอกบานสะพรั่งตามฤดูการบ้างก็บานในคิมหันตรรดูบ้างก็บานในเหมันตรรดู ปรากฏเหมือนตั้งอยู่ในน้ำาลึกประมาณเพียงเขา่าชูดอกส่งกลิ่นหอมฟุ้งตลกไปหมู่พะมรก็โผบินเวียนว่อนอยู่โดยรอบเพื่อใชยชมกลิ่นหอมแห่งปฐุมชาตินั้นดูก่อนพรามที่ใกล้ขอบสะนั้นมีต้นไม้หลากหลายคือต้นกระทุ่มแค่ฝอยต้นทองหลางต้นปริชาติ มีดอกบานสะพรั่งมีต้นกากระทิงต้นไม้เหล่านี้มีอยู่สองฝากที่ปากสะมุจรินที่ใกล้สะมีต้นมรุมการะเกดกานีกาชบาไม้รกฟ้าไม้อินทนินต้นสะท้อนและทองกาวาวไม้มะรื่นไม้ตีนเป็ดดมแมวคนทาประดูลายต้นสลอดต้นมะไฟต้นงิ้ว ช้างนาวพุทธขาวกฤษศนาโกรสมอมีต้นตรงไม่คดงอออกดอกบานสะพรัง่งตั้งอยู่สองข้างอาสมโดยรอบเรือนไฟพันไม้ที่กินได้เป็นอันมากเกิดขึ้นใกล้ขอบสะนั้นคือตะไคร้ถั่วเขียวถั่วราชมาศสาหรายสันตวาเต่าร้างผักบุ้งผักทอดยอด ฟักแฟงแตงน้ำเต้าผักกาดกระเทียมหอมเป็นต้นไม้ดอกราดลาดไปด้วยกล้วยไม้นานานชนิดมาลิวันมะลิซ้อนงอนไก่กันิกากลิ่นแห่งบุปชาติเหล่านั้นหอมตลบอบอวลอยู่ตลอดทั้งเจ็วันหมู่แมลงบินบ่อนเคล้าครอคลึงเคล้าเกสรอนดอกไม้ที่กำลังแย้มบานบุปชาติเกิด บนบกและที่เกิดในน้ำปรากฏมีในสระนั้นทุกอย่างน้ำในสระมุจรินเมื่อถูกลมรำเพยพัดเกิดเป็นละลอกคลืนพลิ้วกระทบฝั่งในสระนั้นมีหมู่ปลามากมายคือปลาตะเพียนปลาช่อนปลาดุกเป็นต้นในป่านั้นมีสัตว์หลายจำพวกคือราชสีเสือโคร่งเสือดาว ช้างพังช้างพลายเนื้อสายเนื้อฟานละมั่งนางเห็นหมาจิ้งจอกหมาในบางกระรอกจามรีชนีลิงลมข้างกวางกระทิงหมีแรดพังพรงูเห่าเป็นต้นเหลาสวกุลชาติมีนกกวักนกยูงนกขาวไก่ฟ้าไก่ป่านกยางพรนกพรดกนกต้อยตีวิทนกกะเรียน นกขับแคบนกแขกนกกระเต็นนกกระจอกนกกระจาบนกกลางเขนนกกระเวกส่งเสียงขู่ร้องเพรียกเครียดหากันอย่างไเระระะงมไพรอาจจุดตะลือสีพรรณนาเรื่องราวในป่าอันเป็นที่ประทับของพระเวสสันดรดังนี้แล้วกล่าวว่าพราามท่านจงบ่ายหน้าไปทางทิศอุดร จะได้พบอาสมนั้นทางที่จะไปนี้เป็นทางตรงที่เดินได้คนเดียวผู้ไปถึงอาสมของพระองค์แล้วย่อมไม่มีความหิวกระหายหรือความไม่ยินดีเลยครั้นได้สดับคำบอกกล่าวทางที่จะไปอาสมพระเวสสันดรเช่นนี้แล้วชูชกมีจิตชื่นชมสมนัตกระทำพระทักษิณอำลาดาบท แล้วมุ่งตรงไปยังสถานที่ประทับของพระเวสสันดรเทศนาวาสาเนในการเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาการมหาพลดังพระบาลีข้างต้นที่กล่าวว่ากัดชันโตโสภารัตวาโชสัมโมริอิสินาสหะ กัจจินุโมโตกุสลังกัจจิโพโตอน,นามายังกัจจิอุนเชนะยถาเปติพรามชูชกเดินทางไปตามที่พรานเจตบุตรแนะนำได้พบกับอาสมของอัจุตลือสีครั้นพบแล้วได้กล่าวทักทายว่าพระคุณเจ้าอยู่สกสบายดีหรือ ไม่มีโรคาพาธเบียดเบียนหรือพระคุณเจ้าอยู่สุขสบายดีหรือไม่มีโรคาพาธเบียดเบียนหรือยังอัตภาพด้วยการสแสวงหาพลาผ้สะดวกดีหรือดังนี้เป็นต้นอาจ,จุตะระฤสีได้ให้การต้อนรับพรามชูชกเป็นอย่างดี ได้พนนาบอกทางที่จะไปสู่อาสมของพระเวสสันดรอ,อย่างละเอียดเพราะเข้าใจผิดว่าพราหมณ์นี้จกมาเยี่ยมเยียนพระเวสสันดรจริงด้วยคุณธรรมจร,ริยธรรมของนักบวชทำให้อัจจุตลือสีไม่ทันต่อแล่เหลี่ยมคนลวงของพราหมณ์ชูชกด้วยประการศนี้ ขออานิสง์แห่งธรรมทานบาร,รมีที่ท่านเจ้าภาพและศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้บำเพ็ญให้เป็นไปในบัดนี้จงเป็นพลวะปัจจัยเสริมส่งให้ท่านผู้เป็นเจ้าภาพพระธรรมเทศนาพร้อมทั้งสาธุชนพุทธบริษัทผู้สดับรับฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งโดยอายุวันนะสุขะละปฏิพานธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกประการกับทั้งเป็นปัจจัยแห่งการรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจธรรมอันเป็นทางนำไปสู่การพ้นทุกข์คือพระนิพนพานเป็นที่สุด การแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสันดรชาดกกันมหาพลอันประกอบไปด้วย80ประคาถาก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการชานี ยะถา,าวาริวหาปุราปริปุเรนติสาารังเอวะเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกะปะัปติอิชิตังปัดิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉุสัเมปุเรนตุสังกปา จันโทปันระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพิเณติโยวิวัตชานเถสัพพารองโควินานสตุมา แต่ภวัตวันตรารยนสุขีธีขายุกอมภาวะอภิวันธนสิลิสเนจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโธรรมวัต ทานติอายุวันน้สุขังภาลังรัตนาตยานุภาเวนรัตนาตยเตณจะสาธุคารองคพยา เวราโสกาสัตุปัปฐาทวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาศสสตุนชยาเศิทิธานังลาพังสดทิภาขยังสุขังพลังเสริอายุจวันโนจะจพวคังบุตร ทีเจยสวาสตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิ์ภวันตุเตมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสธาสดิ ภาวันตุแตมภาวตุสับพะบังคะลังรักขันตุสัพผะเทวตาสับผะธรรมานุภาเวนสัสต์าาสธทิภาวันตุแตมภาวตุสับพะบังคะลังรักขันตุสัพระเทวตาสับพสังฆานุ Bhāvena sathā sūdhī bhāvantu